ครับผู้ชมทางบ้านครับเรากลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Anti Aging by หมอมาศนะครับกับช่วง Lifestyle นะครับช่วงนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของแต่ละวีคนะครับที่มีท่านผู้ชมทางบ้านหลายท่านนะครับอาจจะส่งคำถามเข้ามาในรายการนะครับเพื่อจะโยงใยถามถึงการดำรงชีวิตการใช้ชีวิต หรือว่าวงจรชีวิตที่เราอยู่ในบ้านนะครับว่าอะไรนะครับที่เป็นสิ่งรอบๆตัวที่เรามองข้ามนะครับแล้วบางครั้งเนี่ยนะครับมันไปส่งผลกระทบทำให้เซลล์ภายในร่างกายของเราเสื่อมและแก่นะครับทำให้เป็นปัจเหตุและปัจจัยนะครับทำให้เราเกิดเรียกว่าร่างกายที่ไม่สมบูรณ์แบบสูงสุดทั้งๆที่เราดูแลในเรื่องราวต่างๆ อื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับมีคำถามหนึ่งครับพี่หมอมาศ
เมื่อกี้มีคำถามแป๊บหนึ่งเขาถามว่าอันนี้มีหมดอายุไหมมี
อ๋อตัวนี้มีหมดอายุ 5 ปี
5 ปีหมดอายุ 5ปีหมดอายุ
มีคำถามพี่หมอมาศเขาถามว่า พื้นไม้เนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีพื้นไม้สำเร็จ นะ
เอาคืออย่างนี้คราวที่แล้วถ้าใครจำได้เรานำพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราอย่างที่บอกว่าสิ่งที่มนุษย์เราประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีแค่มีประโยชน์อย่างเดียวอาจจะมีโทษภัยแฝงเร้นซึ่งเราจะต้องระมัดระวังด้วยแล้วเราก็พบว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างยกตัวอย่างเช่นยาพาราเซตามอลอย่างเงี้ยนะที่เราใช้มา
ใช่ ครับ ครับ
40-50 ปีแล้วก็คิดว่าปลอดภัยเป็นยาสามัญประจำบ้านแล้วเราก็หาซื้อตามร้านขายยาทั่วไปโดยที่ไม่ต้องมีใบสั่งแพทย์ได้ณวันนี้เดี๋ยวนี้เป็นยังไงล่ะ
ครับ
นะเดี๋ยวนี้บอกว่าพาราเนี่ยไม่ควรกินเยอะนะให้กินแค่ครั้งละ1เม็ดไม่ใช่ครั้งละ2เม็ดแล้วถ้าไม่กินได้ดีที่สุดเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้บางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้ตระหนักและคำนึงถึง
ครับ
ในช่วงนี้นะครับอย่างที่เราบอกว่าเราจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรายกตัวอย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆรอบๆตัวเรานะครับวันนี้จะนำเสนอเรื่องของพื้นที่อยู่ในห้องนอนของเราและถ้าเกิดว่าบ้านใครที่ใช้พื้นไม้ไม้แบบไหนที่จะปลอดภัยต่อ
ครับ
ตัวเราและครอบครัวของเรา
นี่คือสิ่งสำคัญมาก
และไม้แบบไหนที่ไม่ควรจะใช้ในห้องที่มีความสำคัญอย่างเช่นห้องนอนเราไปติดตามชมในคลิปวิทยานี้นะครับว่าการเลือกพื้นไม้ที่ปลอดภัยสำหรับการใช้ในบ้านของเราควรจะเป็นยังไง
ไปครับไปติดตามชมครับ ผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เราอยู่กันที่ Index Living Mall นะครับสาขาลาดพร้าวครับโอ้ใหญ่มากเลยครับเดินซะแบบกำลังแบบยังไงอะไม่รู้จะไปดูตรงไหนแล้วนะครับเพราะมันยิ่งใหญ่จริงๆและตอนนี้นะอยากได้ห้องนอนที่เป็นลักษณะห้องนอนที่เป็นไม้
เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
เอ้าก็ใจมันก็ต้องอยากเปลี่ยนแปลงบ้างสิพี่เพราะมันเลือกได้เยอะ
โอ้โห พอมาท่านผู้ชมครับน้องเป้มาเห็นห้องนี้นะครับชอบทันทีเลยฮะนะครับ
ใช่ ผู้ชมเห็นเหมือนกันนะดูแล้วจะรู้สึกว่าอยากที่จะเปลี่ยนห้องนอนเป็นแบบลักษณะการตกแต่งแบบไม้พี่หมอว่าเป็นยังไงบ้างถ้าเราจะใช้
แต่ดูแล้วก็ดูเข้าท่าดีนะครับนะรู้ไหมไม้อะไรดีที่สุด
ไม้อะไรครับ
ไม้ประเสริฐครับ
นี่เอาเข้าข้างตัวเองยกอีกแล้ว
นามสกุลผมเอง
พี่หมอครับแล้ววัสดุที่ใช้นี่ที่เราที่วันนี้ที่เป้จะเลือกเนี่ยเป็นพวกไม้เนี่ยนะครับเรามีเทคนิคยังไงนะครับที่จะเลือกใช้ไม้วัสดุไม้แบบไหนอะพี่หมอ
ถ้าท่านผู้ชมอยากใช้ไม้เป็นวัสดุที่ใช้ในบ้านนะครับทางที่ดีที่สุดก็คือใช้ไม้จริงครับนะครับ
ไม้จริงเท่านั้น
ใช่นะครับไม้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้องนอนนะครับเราเคยพูดไปแล้วนะครับว่าไม้จริงเนี่ยนะครับดีที่สุดเนื่องจากว่ามันไม่มีสารระเหยนะครับถ้าเป็นไม้ปลอมไม้สำเร็จรูปไม้ลามิเนตนี่นะครับมันจะเป็นสารสังเคราะห์แล้วมันก็จะมีสารระเหยขึ้นมานะครับไม้พวกนี้นะครับเอาไว้ใช้ห้องอื่นๆที่ไม่มีความสำคัญหรือเราไม่ได้อยู่นานมากนักแล้วก็มีอากาศถ่ายเทดีน่าจะปลอดภัยต่อสุขภาพเรามากกว่าครับแต่ถ้าเกิดว่าในห้องนอนหรือห้องที่คุณต้องอยู่นานๆห้อง home theater ห้องดูทีวีนี่นะครับไม้จริงดีที่สุดครับแล้วไม้จริงนี่นะครับมีหลักเกณฑ์ในการเลือกใช้นิดนึงครับเพราะถึงแม้มันจะเป็นไม้จริงก็ตามแต่ว่าไม้จริงก็มีการผ่านสารเคมีด้วยกันนะครับรู้ไหมครับน้องเป้ไม้จริงเขาไปโดนสารเคมีอะไร
ก็เป็นพวกการที่แบบว่าการอบหรือเปล่าครับแล้วก็เป็นพวกยาฆ่าพวกแมลงหรือพวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ยาฆ่าปลวกยาฆ่ามอดกันเชื้อลงเชื้อราทั้งหลายก็ประโคมใส่เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้น
อ่า อ่าฮะพวกนี้ไม่ดีนะ
ใช่เพราะฉะนั้นนะครับหลักการของไม้ที่ดีนี่นะครับก็คือว่า ควรจะเป็นไม้เก่าครับเพราะว่าไม้ใหม่เนี่ยเนื่องจากไม้ใหม่มันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับเมื่อมันเป็นไม้เนื้ออ่อนเนี่ยนะครับโอกาสที่ปลวกหรือมอดหรือเชื้อลงเชื้อรามันจะกัดกินเนี่ยมันก็มีสูงกว่าดังนั้นไม้อ่อนพวกนี้เขาก็จะประโคมน้ำยาเยอะกว่าไม้เก่านะครับพวกไม้ที่เป็นไม้เก่าแล้วนี่นะครับส่วนใหญ่พวกนี้มันจะแห้งแล้วมันก็จะแข็งนะครับแล้วถ้าเกิดมันโดนมอดโดนปลวกอะไรผ่านร้อนผ่านหนาวมาเนี่ยนะครับมันก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีใครกินมันละนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม้พวกนี้เนี่ยก็จะมีน้ำยาน้อยกว่าปกตินะครับหรือคุณซื้อไม้มาแล้วถ้ามีเวลาก็ตั้งทิ้งไว้นานๆสักปีหนึ่งแล้วค่อยเอามาปูพื้นที่บ้านก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับแล้วเมื่อคุณเลือกใช้ไม้ที่ดีแล้วเนี่ยนะครับคือเป็นไม้ที่เก่านะครับปลอดจากน้ำยาหรือสารเคมีมากที่สุดแล้วนี่นะครับเวลาที่คุณทำไม้เสร็จนะครับมีการขัดแล้วมันก็จะต้องเคลือบเงาใช่ไหมครับการเคลือบเงานี่นะครับก็ต้องระวังเช่นเดียวกันครับเพราะว่าไอ้ตัวน้ำยาที่เคลือบเงาเนี่ยก็จะมีสารเคมีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับสารเคมีที่เรายอมสำหรับการเคลือบเงาได้น้องเป้รู้ไหมครับว่าคืออะไร
อะไรครับพี่
ชะแลกครับนะเพราะว่าชะแลกนี่นะครับมันทำมาจากยางไม้ธรรมชาติครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวเดียวครับที่เราอนุโลมให้ทาเคลือบเงาบนพื้นไม้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโพลียูรีเทนเป็นแลกเกอร์หรือเป็นอะไรก็ตามนี่ครับพวกนี้เป็นสารเคมีครับมันจะมีกลิ่นระเหยออกมาแล้วก็เข้าสู่ร่างกายเราได้เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เอาไปใช้ห้องอื่นเลยครับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นห้องนอนของเรานะครับใช้ไม้เก่านะครับแล้วก็ใช้ชะแลกทาครับนะครับจะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยต่อสุขภาพเรามากที่สุดครับเป็นไงน้องเป้อยากได้ห้องที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้แล้วใช่ไหมครับ
นั่น แหมจะตอบว่าไงไหมครับพี่ท่านผู้ชมทราบหรือยังครับว่าไม้ไหนดีที่สุดไม้ประเสริฐครับ
ยังครับยังไม่จบครับนะตอนนี้นะครับเฟอร์นิเจอร์บางชนิดนะครับเขาก็มี
<laughs> อ่า
Particle อย่างนี้
ครับ
นะครับก็คือเป็นแผ่นไม้
ช่วยถือ
ปิดนะครับบางเจ้าอย่างที่อินเด็กซ์นี่นะครับเขาก็จะใช้ไม้จริงแปะลงไปบนตัววัสดุที่ทำเลยนะครับอย่างนี้ก็พอแก้ไขแล้วก็พอลด
ครับ อืม
budget ลดราคาลดเงินค่าใช้จ่ายของเราได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกกระดาษฟอยล์หรือเป็นพวกแผ่นผิวบางๆเป็นพวกวัสดุสังเคราะห์ก็อย่าเลือกใช้ในพื้นที่ที่เราต้องอยู่นานๆเลยครับเพราะพวกนี้เป็นสารเคมีแล้วก็ระเหยเข้าสู่ตัวเราได้นะครับถ้าอยากจะใช้ไม่ใช่ไม้จริงทั้งหมดนะครับก็อย่างน้อยมีไม้จริงเป็นวัสดุปิดผิวเป็นพวกวีเนียร์นะครับเขาเรียกว่าเป็นวีเนียร์ที่เป็นไม้จริงๆนะครับเอามาปิดผิวก็พอถูไถประคังไปได้ครับนะถึงแม้จะหาไม้ประเสริฐไม่เจอนะก็ใช้ไม้นี้เลยละกันโอเคไหมครับ
อืม ครับ เอาอีกแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ที่ดีๆอย่างนี้นะครับมาให้เราได้ดูนะครับ
อ่า
Index Living Mall ครับสาขาลาดพร้าวครับ
And so
ใช่จะเลือกไม้ไหนดี
did I.
เอาไม้ประเสริฐมาเดินตรงนี้
Now when I remember spring, all the joy that love can bring, I will be remembering the shadow of your smile, the shadow of your smile.
เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับเรื่องราวของสิ่งที่รอบๆตัวเราอาทิเช่นอย่างที่หยิบยกขึ้นมาในเรื่องราวของพื้นไม้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่สำคัญเหมือนกันนะครับไม่ใช่เรื่องที่ห่างไกลเลยเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆนะครับอย่างที่บอกถ้าจะเอาให้ดีเนี่ยอย่างที่พี่หมอมาศบอกไปก็คือเรื่องราวที่ควรจะเลือกใช้ควรจะเป็นพื้นไม้แท้นะครับแต่ถ้าเป็นพื้นไม้ที่ทำเพื่อเร่งด่วนนะครับอาทิเช่น พื้นไม้ลามิเนตอย่างเงี้ยเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องระแวดระวังเหมือนกันนะครับแต่ในห้องนอนก็ไม่ควรใช้ใช่ไหมพี่หมอมาศ
อืม ถูกต้อง
นะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะครับ
อือฮึ
แต่ละสัปดาห์นะครับเราจะมีเรื่องราวในการดูแลตัวเองลักษณะของไลฟ์สไตล์แบบนี้นะครับมานำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอาหารการกินนะครับหรือว่าขั้นตอนการเขาเรียกว่าปรุงแต่งขั้นตอนการ
อือฮึ
เขาเรียกว่าขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เราจะทำจะมาทานอย่างเงี้ย
อ่า
ขั้นตอนทำแบบไหนให้ถูกต้องถูกวิธีนะครับสิ่งรอบๆตัวเราทั้งหลายทั้งมวลนี้เราจะค่อยๆนำเสนอเรื่องราวตรงนี้ทุกอาทิตย์ให้ผู้ชมทางบ้านได้นำกลับไปเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงตัวเราเองครับพี่หมอมาศ
ใช่ อือฮึ ถูกต้องนะครับ
นะช่วงนี้ไปเบรกก่อนไหม
ได้เลยช่วงหน้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุด
เรื่องอะไร
เรื่องของปัญหาความหย่อนคล้อยแก่เหี่ยวของใบหน้า
อ๋อ
แต่ว่าเจ้าตัววินิจฉัยผิดต้องเรียกว่าเจ้าตัววินิจฉัยผิดเหตุผลวินิจฉัยผิดหมายความว่าไงหมายความว่าเจ้าตัวคิดว่าอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ไปแก้
แล้วมันเกิดเรื่องราวยังไง
ตามที่เจ้าตัวคิด
คือบางทีเนี่ยคิดเองพอคิดเองปุ๊บแล้วว่ามันไม่ได้สามารถจะแก้ไขได้อย่างถูกต้อง
แล้วปัญหาเกิดขึ้นช่วงหน้าเรามีเคสที่น่าศึกษาเคสหนึ่งนะครับซึ่งเคสนี้เนี่ยใช่น่าสนใจมากแล้วก็ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปเลย
ตัวอย่างเลย เกริ่นเลยดีกว่าเรื่องถุงใต้ตากับร่องใต้ตานะครับเดี๋ยวมาฟังช่วงหน้าถุงใต้ตากับร่องใต้ตามันมีเรื่องราวที่น่าสนใจแบบไหนครับ
ถุงใต้ตา กับร่องใต้ตา แก้ผิด
แก้ผิด
คิดจนตัวตาย
เอาเลยกลับมาพบกันช่วงหน้าครับ